รถกระบะตอนเดียวแต่แต่งสภาพพิเศษนะครับทำทั้งคอกแหนบและก็เพลาลอยนะครับเพื่อรองรับการบรรทุกหนักถึงห้าตันส่งรถที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมเดินทางกันยาวๆเลยจ้าโชว์รูมไปนะครับก็หกชั่วโมงสี่สิบสามนาทีครับถ้ารถไม่ติดนะเพราะว่าอันนี้ออกแต่เช้าเลยนะครับ ระยะทางห้าร้อยสิบสามกิโลเมตรครับผมขณะนี้เป็นเวลา เก้าโมงครับผม กำลังเติมน้ำมันอยู่จ้าก็จะเติมเต็มถังแบบสุดๆไปเลย นี่นะครับน้ำมันลิตรละยี่สิบสี่บาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับเติมไปหกสิบหกลิตรครับผม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ น้ำมันเจ็ดสิบห้าลิตรพอดีมีในระบบอยู่สิบลิตรแล้วนะครับเริ่มออกเดินทางเวลาดีครับเก้าโมงเก้านาทีครับที่ปั๊มเอสโซครับตัวเมืองนครปฐมครับผมสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเปลี่ยนจากถนนเพชรเกษมครับเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีครับสิบนาทีผ่านมาแล้วไวจริงๆนี่เก้าโมงห้าสิบหกครับขับมาประมาณห้าสิบนาทีแล้วเราก็จะสุดทางบรมนะฮะวิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางบัวทองถนนหมายเลขเก้าครับการจราจรค่อนข้างติดเลยครับเมื่อกี้โมงห้าสิบเก้าครับขอต้อนรับสู่จังหวัดนนทบุรีฮะอยู่ในเส้นกาญจนาเรียบร้อยแล้วครับผม โมงหกนาทีนะครับมีการสร้างถนนอีกแล้วนะครับแถวเมอร์รี่คิงแล้วก็ตรงเซ็นทรัลเวสเกตครับผม ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบสองครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปบางปะอินอยุธยาครับผม
หกร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขเก้า
ครับผมเราก็วิ่งสู่ถนนหมายเลขเก้าครับเพื่อทะลุจังหวัด สระบุรีฮะ สิบเอ็ดโมงสามนาทีครับจากกรุงเทพนะครับตอนนี้เรามุ่งสู่จังหวัดสระบุรีแล้วครับ นี่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านะครับผมเข้าสู่ตัวเมืองสระบุรีแล้วนะครับเราจะสลัดจากถนนหมายเลขเก้าเข้าสู่ถนน
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาถนนหมายเลขสอง
หมายเลขสองไปโคราชครับผม นี่ครับขึ้นสะพานตัวนี้ตัวติดเลยครับแต่วันนี้ทำไมไม่ติดดีจังเลย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกหกกิโลเมตร
เป็นโมงสี่สิบหกนะครับก็เข้าสู่เครือปูนซีเมนต์ไทยแล้วครับอีกนิดนึงก็จะทะลุมวกเหล็กแล้วครับผม สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนะครับเลยจากมวกเหล็กนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ปากช่องแล้วครับผม Welcome to จังหวัดนครราชสีมาโคราชของเรานั่นเองครับเที่ยงสิบนาทีครับก็สู่โลตัสนะครับตัวปากช่องครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าปากช่องเลยตรงนี้นะครับที่เดิมของเราก็เหมือนเดิมครับปั๊มหน้าเดี๋ยวเราแวะทานข้าวเที่ยงกันนิดนึงนะครับจะได้มีแรงเพราะไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามันจะสามารถตั้งร้านอาหารช่วงโควิดได้หรือเปล่านะครับ เที่ยงสิบสองนาทีครับแวะปั๊มเดิมเลยครับขอมากินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดินทางก็จะอัดอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ นี่เที่ยงสี่สิบสี่นาทีนะครับผมเราก็เดินทางกันมาครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกสามร้อยหกกิโลเมตรเท่านั้นเอง ได้กาแฟมาแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับไปเขื่อนลำตะคองกันห้าสิบแปดนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับผม ตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีเลขสวยครับ อีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเราก็จะขึ้นเขาเรียกอะไรสะพานนะครับ เพื่อไปทางลัดจะได้ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับผม บ่ายโมงสิบสามนะครับ ก็เข้าทางแยกครับ
แล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดซ้าย
อ่ะครับตามนั้นเลยบ่ายโมงสามสิบเก้านะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอปักธงชัยครับกำลังเดินทางบนถนนโชคชัยเดชอุดมครับผม อีกประมาณสิบกว่าโลก็ถึง โมงสี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกของโชคชัยนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ จังหวัด สุรินทร์ครับ ไปทางอุบลไปทางบุรีรัมย์ครับ เพราะเราไม่เลี้ยวซ้ายเข้าโคราชแล้วครับผม ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบหกนะครับ ถึงอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับผม ตอนนี้บ่ายสองแปดนาทีนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อีกไม่กี่กิโลนะฮะ สามสี่กิโลก็ถึงอำเภอหนองกี่แล้วครับบ่ายสองสิบห้าครับ เข้าสู่ตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ ตรงหนองกี่เลยครับผม ก็ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นปราสาทหิน พนมรุ้งแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นางรองเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ายสองโมงสามสิบสองนาทีครับผม ข้างหน้าเป็นโลตัสนางรองจ้า ป้ายสุรินทร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาที่ บ่ายสองสี่สิบครับผม อยู่ อำเภอประโคนชัยนะครับ เลยเฉลิมพระเกียรติมาแล้ว เวลาบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีครับผม ตอนนี้บ่ายสามโมงเก้านาทีครับ ในที่สุดเราก็ออกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เข้าสู่จังหวัดสุรินทร์แล้วครับผม บ่ายสามโมงสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงปราสาทนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์แล้วครับผม อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ บ่ายสามโมงสามสิบเก้านะครับ แยกเลี้ยวซ้ายไปอำเภอลำดวน แต่เราจะตรงไปอำเภอสังขะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายไปสังขะนะครับ เราจะมุ่งหน้าตรงไปครับผม ตอนนี้บ่ายสามโมงห้าสิบสองไฟแดงจ้า ถึงอบต.ผาแก้วครับ เขาบอกว่าให้อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายฮะ ก็ อีกสิบสามกิโลเมตรถึงบ้านลูกค้า งั้นก็น่าจะซ้ายนี้หรือเปล่าวะ สองร้อยสี่สิบเมตร อ่ะ เลี้ยวเลยแล้วกันนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายจริงดิ อ่าอำเภอปรางกู่ อ่ะ เลี้ยวก็เลี้ยวครับ นี่ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีครับ เลขสวยครับ เราก็ถึงบ้านลูกค้าหจก.ภูผารุ่งเรืองแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอารถไปล้างแล้วก็หาที่พักกันครับ รถใกล้สุดนะครับ อีกสามสิบแปดนาทีครับ ก็อยู่ประมาณสามสิบเอ็ดกิโลเมตร อ่ะ สู้ๆจ้า นี้เรากำลังขับรถออฟโรดกันนะครับ พยายามถือมือถือให้นิ่งที่สุดแล้ว แต่ก็อย่างที่เห็นครับผม ระยะทางสามกิโล โอ้ ตลอดเส้นทางเลยจ้า สนุกสนานอย่างแรง โยโย ขับเกินสามสิบไม่ได้ครับ กระตุกครับผม ว้า ยอดเยี่ยมจริง มีวัวหนึ่งฝูง ไปไม่ได้ <laughs> โย่ ไปไงเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ห้าโมงเย็นเก้านาทีนะครับ เนื่องจากหาร้านล้างรถไม่ได้เพราะเขาปิดหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาพักที่โรงแรมมาลินีเป็นโรงแรมที่มันเป็นโรงแรมฮะที่เหลือเป็นรีสอร์ทหมดเลยนะครับผม แล้วก็น่าจะดูปลอดภัยแก่รถลูกค้าที่สุดแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม มีสระว่ายน้ำด้วยแต่คงไม่ได้ว่ายครับหน้าหนาวหนาวจัดเลย ดีมีสระว่ายน้ำแต่ก็คงไม่ได้ไปครับ ห้องหนึ่งศูนย์ห้า ตรงไปเลย มีถุงผ้าลดโลกร้อนให้ด้วย เป็นของรางวัลพิเศษ อ่าฮะ โอ้ ห้องหกร้อยบาท หรูไปไหมเนี่ย อืม วิวดีจ้า นี้เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะเดินทางออกจากโรงแรมมาลินีนะครับ เพื่อเพื่อเดินทางไปหอจวกภูผารุ่งเรืองบ้านลูกค้าอีกครั้งนะครับ อากาศตอนเช้าดีมากเลยครับ สิบเจ็ด องศาจ้า ถึงแล้วนะครับ ตอน เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ทริปนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลครับ เฉลี่ยน้ำมัน สิบ กิโลลิตรนะครับ เพราะเป็นรถกระบะดัดแปลงบรรทุก ห้า ตันเนาะ อ่าวิ่งได้อีก สองร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ จากน้ำมันเต็มถังนะครับผม ลดไปประมาณยังไม่ถึง สามในสี่ ครับผม โอเค ไปดูการส่งมอบกันครับ รถกระบะตอนเดียวแต่แต่งสภาพพิเศษนะครับทำทั้งคอกแหนบและก็เพลาลอยนะครับ เพื่อรองรับการบรรทุกหนักถึง ห้า ตัน ส่งรถที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมเดินทางกันยาวๆเลยจ้า
อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามที่ช่องทางเพจ Sand Isuzu หรือ YouTube Sand Isuzu ด้วยนะคะ บ๊ายบาย